จำหน่ายอุปกรณ์เกมและจอยเกมเล่นคอมลุยเกม fifaonline3 จัดส่งทั่วประเทศ ร้านไอเดียดี ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Meaw Meaw Channel อีกแล้วนะจ๊ะ โดยวันนี้พี่เหมียวจะมาเปิดกล่องใหม่นั่นเองนะ เป็นตัว นี้เลยเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนี่เลย ซึ่งไม่เข้าใจว่าจะให้ปลดล็อกทำไมนะ จริงๆเพราะยังไงมันก็ต้องแบบซื้อหมดแล้วอะไม่เข้าใจ GM จริงๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ว่าจะได้อะไรกันบ้างเนี่ยทั้ง4กล่องจริงๆอะรวมมาเลยก็ได้นะแม่ ไปดูกันเลยค่ะ จริงๆกล่องเนี้ยถ้าได้เกิน 70 ก็ถือเกิน 70M นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เดี๋ยวเราใบสุดท้ายนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราทยอยดูเลยค่ะไป โรนัลโด เอ้ยปั๊บมา อีบาสองตัวนี้เป็นไง รวมกันเกิน 70M พอดีเห็นว่าถือว่า <laughs> คุ้มไปแล้วนะโอ้ยดูดิดูดิดูซะก่อน เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยนะคะ ไป โดอีกแล้ว โดมา หนึ่งสองจ้ำเอ้ย แบบว่าเมื่อกี้มันได้เกินแบบหลัก 10M ขึ้นไปแล้วไง อันนี้มันเลยเหมือนแบบ ได้อาจจะไม่ได้ถี่ๆกันนะ มันเหมือนต้องเป็นช่วงอะแต่ก็ถือว่าหลักล้าน ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันใบต่อไป มาโด ปะ หนึ่งสองจ้ำสองใบ โอ้ ไงนี่ได้อยู่ ดูไปยาวๆเลยค่ะ เพราะมีหลายคนบอกว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ไปเลย เย้ เปเป้ เปเป้ปอประมูล <laughs> ใช่เปล่า ไอ้เวียล่ามาหามา เปิดได้ค่อนข้างบ่อยนะ แคปโปก็บ่อยมากเลย พี่เหมียวเปิดได้อะ ไปดูกัน โอ้โห ต๊อตติ โอ้โห เป็นไง 34M โถ สบายชิวๆ ไป ดูไปต่อไปกันเลยค่ะ มาตอเล็ก ตอเล็ก ตอเง็กนะ ต้องเรียกว่าตอเง็กได้บ่อยมาก นะ ได้จนเบื่อ ไง โอ้โห เดวิด วิลล่า จริงๆชอบพี่เหมียวไม่ได้นะ มันเขียนว่าวิลล่าจริงๆอ่ะ พี่เหมียวก็ <laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วคงหากันไปนะคะจ้ะ ไปสุดท้ายแล้วเนาะ จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ก็ถือว่าใช้ได้โดยรวมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามและสามารถที่จะ พูดคุยกับพี่เหมียวได้นะคะ ทางเพจหรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์คลิป YouTube นะจ๊ะ อย่าลืมนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย